ดอกแรกแหกมาน
ไปรูป ไปรูปหัวใจได้เลยเนี่ย
ไปล่ะ
นี่เด้แหวงแหวงนี่
<laughs>
ปุ๊บ บ่แกงเนาะเก็บไปเก็บมา
อืมอยู่
ดอกนี้แห้งเป็น
เห็ดตะปก
<laughs> นี่ดอกนี่
นะครับ
สุดยอด อึ๊บ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพญาเมีย เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศน้ำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่เจ็ดเนาะค่ะเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเขาไปหาเห็ดที่เก่าเนาะ
แม่นครับผม
พิกัดวันนี้เฮาก็มาไม้เก่าจ้าป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยขาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า พอกันบรรยากาศฝนตกลิ้นได้จ้ะพี่น้องตกแต่เมื่อคืนเนาะ
แม่นครับผม
พายุเข้าจ้ะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนหัวค่ำล่ะจนสอดแจ้งจนเดียวนี่สี่ห้าโมงเช้าละจ้ะ กะยังบ่ทันเช้าอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ปล่อยๆจ้ะไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ามื้อนี้ฝนตกนี่เฮาสิได้สีหวานบ่นะจ้ะไปกันเลยจ้า
ไปครับผม มื้อนี้มาพ้อกันเป็นบรรยากาศนั่นเด้อครับผม ฝนตกลินครับผม ฝนตกแห้งมาแต่เมื่อคืนนี่ครับยามมื้อเช้ายังบ่ทันเช้าเด้อครับนี่
งามดอกบักงามอ้ายดอกบักงาม
ใช่ล่ะ
นี่เด้
เอาดอกแรกแห้งมันครับผมเขามารอเบิ่งเห็ด ช่วงฝนตกนี่แหละครับผม ลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ที่แน่ๆเจอแล้วครับผมหนึ่งดอกแล้วครับผม
นี่บักงามบักงามอ้ายคือเขาขนาดอ้ายคือภูเขาทางนี่
อันนี้ละ ดอกแรกแหกหมาน
ไปรูป ไปรูปหัวใจได้เลยเนี่ย
ใช่ล่ะ
นี่เด้แหวงแหวงนี่
<laughs> เอาหมานแล้วครับผม
<laughs> ตานี่
ฝนตกหนักเลยครับ
ตกมีดมาสอง
หาลุ้นนำกันอีกครับผม
เห็ดผึ้งตองบ่เห็ดผึ้งหยังอ๋อ ผึ้งขอหน่อยจ้ะ ดอกง่าย
อืมยัง
นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย
ยังมีอยู่ครับผมอ่ะ
อืม
สวยอยู่ครับ ฝนก็จะเป็นตกดีพี่น้องผม
เอาก็ยังมาค่ะ
พายุกับเขาเหลือเกิน
อึบอึบ พายุเขาเนาะไอ้เนาะ
แดงดีเนาะฝนตกหนัก
นี่จ้ะ งานถือฝน ได้ยินเสียงขอกขากแน่ขออภัยเด้อพี่น้องใส่เสื้อกันฝนเนาะ
<laughs> รสชาติมันก็ออกหวานๆเนาะหมอ
แม่จ้ะโอ้เหมือนขนาดเลยไอ้ อ่า
ยังหลงเหลืออยู่ครับ
ดอกหนึ่งจ้ะ สวยอยู่ได้อละไอ้
งามงามงาม
อ่าเมื่อวานเราบ่เห็น
พูดอีกดอกหนึ่งกี่ข้างๆกัน
เอา
เห็นบ่ พูดครับอีกดอกหนึ่งครับ
เอาดอกนี้ก่อน
เอาดอกก่อนครับ เมื่อวานบ่เห็นเลยตัวนี้
อืมจงไว้เก็บมื้อนี้พอดีต่อ
เนาะ
เห็นเมื่อวานเอาเบิดแต่เมื่อวาน <laughs> มื้อนี้บ่ได้คลิปไป
<laughs>
บ่มีเห็ดเก็บ อึ๊บ อันซ่อนแต่อันผู้เพิ่นมีหลีเนาะ <laughs> ฝนตกเนาะ
นั่นดอกนึงที่ <laughs> แดงจึ้งครึ่ง
โอ้ยโอ้ย อู้ จ้ะ
แดงดีครับ อืม เปื้อนดินเนี่ยครับฝนตก
อืมกำลังโผล่ขึ้นมาเถอะ
อย่างแรง
จ้ะ โอ้โหเปื่อนค่ะขนาด
โอ้
อืม อึ๊บ จ้ะ
โอ้อยู่เป็นแฟนเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะอยู่เป็นแฟนหนึ่งดอก
อืมคือหลังแตกฝนห่ำอยู่
ฝนทำกำลังแตกพี่น้องจ้า
ฝนเกิดฟันฝนตกเนาะฝนที่กี่ ดอกหนึ่งฝน
ไป โอ้นี่เด้
เห็นบ่
เห็นจ้ะ
อืม ฝนเกิดกันให้แน่เล็กน้อยครับผม นี่นะ นั่น เก็บไปเก็บมาก็ที่คือๆครับผม
สิพ่อแกงเนาะเก็บไปเก็บมา
อืม
วันนี้พี่น้องก็มาหาหลายอยู่ด้วยเนาะอ่ะนะ
ฝนตกเพิ่นก็
เพิ่นบ่ได้กรีดยาง <laughs> พ่อแกงละจ้ะ
อืมงามเลยครับผม
นะ อึ๊บ โอ้กรอบด้วยฮะ
แม่นบ่ทั้งพุ่นอีก
แม่นจ้ะนี่
ฝนเพิ่นลงมาใส่เห็ดกำลังสิออกดีๆ แต่ว่าคันรอบนี้ถ้าแดดๆนี่อาจสิมีเห็ดออกใหม่หลายอยู่เนาะแม่น
แม่นจ้ะ มันอีกดอกนึงอ่ะ
เพราะว่าฝนแห้งขนาดครับผม
พี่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  พายุเขาเนี่ย พายุหันแดดต้องมือให้พี่น้องเพิ่นตากเขาเนาะ
<laughs>
<laughs> จ้ะ จ้ะ อืม อืมยังกินปวกกินขาเนาะ
อืมปวก ฝนตกปวกบ่ได้ไปไสก็ลอยกินเห็ด
อันนี้อย่าง สาวแหล่ตัวนี้ไอ้ อยากออกคือกันตัวนี้ นี่จ้ะ ดอกนี้สีใหญ่ๆนี่ไอ้
กำลังสิโผล่เนาะ
นี่จ้ะ จ้ะ
อืมเห็นท่าอยู่ครับพ่นดอกนี่แม่นบ่
ไหน
นั่น แม่นบ่
เห็น
แม่นอยู่บ่
ไหนล่ะ
นี่ไง
ไปกันดูนี่
เอาได้อยู่บ่
ได้
เนาะ
นี่จ้ะ
อืมพอแกงอยู่ครับ
นี่ได้เฮ็ดอันนี้เครื่องยังเลย เครื่อง ตองจ้ะ นี่จ้ะ
อืม
อืมโฮมนี่ก็ต้องออกหลายดอกหน่อยเนาะ
<laughs>
เครื่องตองอีกดอกหนึ่งจ้ะ จ้
ผึ้งตองก็ออก ถอดแต่พวกข้าวบ่เนาะบัดนี้ฝนสิตกมาอีก <laughs> ฮ้อนหวยเนาะฮ้อนแฮง
จ้ะ หอนเนาะ
เอาเมียนไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนครับผม
เป็นหอนหอน
นี่ดอกสองดอกอยู่นี่ครับ
สองบาท
สอง ดอกของบ่ทันใหญ่หรอกครับผม
ยังบ่เขาสีอยู่เนาะ
นี่ครับ
จ้ะ นี่จ้ะ
โอ้ย
นะ อุ้ย
หลังนี้
หลังนี่ไว้
โอ้ ดอกนี้หลังแตก
ฝนตกป่านี่กำลังแตกเนาะ
นี่กำลังตะเปาะ
โอ้ยแน่นจริงๆจ้ะ
นี่ครับกำลัง ผมนี่แน่นอนเนาะ
จ้ะ ผึ้งตอง อีกจ้ะ
ถึกฝนกระแทก
เฮ็ดกอพ่อนี่ไอ้
ใช่ละ
นี่แม่นครับ นั่น
อืมดอกนี้น้อยปกติเนาะ
นี่จ้ะ
กินขอรอเลย
เอาดอกเดียว ต้นปกไว้ ผึ้งตอง
ดอกน้อย
จ้ะ
นี่ก็แม่นบ่ห่มหนึ่ง คนหาห่มใหม่พออีกแล้วเด้อครับ
นี่จ้ะ อึ๊บ
เอ้ยเกาะเลยเนาะ
จ้ะ บ่แดงแห้งปานใดเนาะ
เสือกันฝนก็เที่ยวใส่เที่ยวถอดอยู่ครับฝนนี่ก็โอ
ฝนมาอีกเลยจ้ะพี่น้องมาหันนะ
้ ฝนมา
ใส่ ใส่เข้าไป
ค่ารายละเอียดครับผม
สองดอกได้อะ
ผลอีกดอกนึงครับผม
ปัดบ่ได้ดอกนี่ เอาเลยเนาะ
อะไรจ้ะ
ปัดบ่ได้เพิ่นค่าอันนั้น
อืม
ค่าคอนใหม่นี่
ดอกสวย
สวยขาเนี่ยเอาจ้ะ จ้ะ
ดอกเป็นตาสั่งเนาะ เห็ดตะเปาะอยู่
มีหน่อยเนาะ
หางไม่หน่อยครับผม
จ้ะเป็นตาเสะ
เห็ดเถลืออยู่
อ๋อ อ๋อดอกนี่แห้งเป็นตาหัก จ้ะ แดงหนาจ้ะ
คนเห็ดเผึ่งขาลายทั้งโอ้เห็ดเผึ่งอันนั้นอีก
ตัวขาว
เผึ่งขาวนึกว่าเห็ดเผึ่งขาลาย
ตัวกิน ตัวขาว
เพราะว่าเห็ดผึ่งขาลายมื้อนี้เห็นหลายดอกอยู่เด้ครับ ก็เลยหลง
สี่ดอกมาเก็บเลย
ผึ่งไข่
เอ้ย
ดอกเป็นตาหักแห้งครับอันนี้
อุ้ยเป็นตะแกรงเสะ
สุดยอด
เดิมขึ้นมาอีกแล้วเนาะ
แม่นครับผม เริ่มไปเรื่อยๆครับผม
จ้ะ
ฝนก็เที่ยวหยุดเที่ยว ตก
ฝนเก่า
ถ้าพวกข้าวถอดเสื้อกันฝนถ้าพวกข้าวใส่อยู่เพราะว่านั่นแหละครับ
ฝนเก่าก็โทนแล้วหอนเนาะ <laughs> ดอกนี้ยังเป็นตาหักอ่ะ
คือขาลายด้วยครับนี่
พึ่งขาลาย จ้ะ
เปิดดินแน่ เบิ่งเขาอีหยัง
เฮ็ดพึ่งเขาแกงแสบอีกชนิดหนึ่งจ้ะ
อ๋อ
พึ่งเขาเจ้า นี่ได้อ้ายนี่อีกดอกนึง ดอกนี้
ขาลายครับผม
อุ้ยนี่ได้ดอกนึงเอาดอกนี้ก่อนก็ได้
เอาเกือบ
เหยียบอ่ะเหยียบ
เกือบ ยางเหยียบมันเนาะ
จ้ะ อืม
เปื้อนนิดหน่อย
ฝนตกดีนี่ดอกนึง
โอ้คนนี้คือขายาวแท้
ตัวนี้ค่ะยังก่อนแนมเห็นแต่ดอกนี้เดียวหันนะ ดอกนั้นบ่เห็น จ้ะ ห่วยคือเป็นตะหักแท้ไอ้ ฮึบนั่น แกงนี่มุมเบิดดอก อืมจุ่มสวยๆกันยังอยู่ตัวเนี่ย จ้ะ อีกจ้ะ ปื้อ เปื่อนบักคัก บ้านละยังโดนฝนอีกจ้าหนึ่งดอกโมโคบานทองคนขาวได้ ถือพายุ
พายุกระหน่ำทั้งคืนทั้งวัน
มีดอกนึงไอ้ โอ้ย นี่จ้ะ
อืม
ดอกนี้บ่สวยไปในทองกับขาวจ้ะ อึ๊บ จ้ะ
ดอกนี้คือทรงงาม โอ้
งามอยู่
เปื้อนดินเลยเนาะ
เอ้ย พูยขา
โอ้ขา
งามอีหลีอ้าย ทั้งท้องงามทั้งหลังเพิ่นเปื้อนแน่
มันเฮ็ดหยังจริง
ไหน
กลาง
เสาเหล่บ่
จังหวะ
บ่แม่นเฮ็ดเปื้อ
บ่
จ้า
นี่ดอกนี้จะงาม
อืม แม่นอยู่ดอกนี้ของแท้อยู่เฮ็ดกิน บางหันบ่แม่น
งามบ่
งามอยู่อ้าย
โอ้ครึ้มแห้งครับพี่น้อง
ขึ้นมาอีกแล้วบ่
ครึ้มเขามีอีกแล้ว เสียดอีกแล้วล่ะครับฝนนี่
พายุเขาเนาะ ฝนก็โอ้ย จังหน่อยก็มาอีกแล้วอ้ายเอ้ย เฮ็ดหยัง
โทรข้ามดูรายานเป็นจังหวัด
เป็นจังหวัดที่เป็นอำเภอ จังหวัดบ่อ้ายเฮ็ดเพิ่งตอง
เป็นจังหวัดก่อนหอนอำเภอ
เพิ่งตองจ้ะ ดอกนี้บักงามอ้ายเอ๋ย ยังสวย
อย่างสวย โอ้สวยอยู่พี่น้องผม
สวยอยู่เปิดใบตองเปิดมา <laughs> อีกจ้า อีกจ้า
จ้า
<laughs> เป็นจังหวัดละบ่พ่อกิ๊ก <laughs> จะเสียงใหญ่แท้เป็นจังหวัดละบ่
ไกลเลยละ ไอรู้แห้ง
เอาปึกกะลีได้อ้าย ฝนตกปึกกะลี
อากาศหนาวเนาะ
ห่มใบตองอย่างนี้ฝนอยู่ในอีกดอกนึงไอ้ เนี่ย
โอ
หลีคือกันเด้
้
นะจุ่มงามๆเนี่ย
พายุก็ทำหลาย น้ำขึ้นหลายกว่าเก่าในห้วยละเมิดพี่น้อง
นี่เฮ็ดเป็นตองเนาะ
แม่น
น้ำของกินเบิดคือหม่องแล้วอ้ายเอ้ย ภายในตะบานเฮาบ่ถ่วมเท่านี้
บ้านอยู่สูง
จ้ะ
ผม
จูมสวยๆ โอ้ยมัน กอดไว้เลย <laughs> น้ำค้างดอก
ดอกข้างล่างเอาได้บ่กิ๊ก
ไหนอ่ะ
ลุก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  คุณลุกลงก่อนโอ้ ยืนขึ้นก่อน
<laughs> ลุกลงแนวใด
<laughs> ลุก
บ่ได้ดอกไอ้เป็นจ้ะ
เป็นเสียงเขาที่ไป
<laughs> ยังไอ้ ค้ำเต่าคอง
ผมจะของ
จ้ะเอ้ยดอกงามแห้งจ้า
งามงามครับผม
ทึบ ทึบ นั่นไงพี่ไอ้สองดอก เฮียงกะเลยนี่แดงอ่องต่อง
อืม
อึ๊บ
แบบงามเนาะ
จ้ะ
ทองขาวอยู่ครับ
ได้อยู่จ้ะ กำลังสิไปอวยมาเห็นจูมมันจ้ะ มีจูมอยู่ไอ้ จ้ะ อีกจ้ะ อึ๊บ
จูมงามนี่ครับ
โอ้ย ขาเนี่ย
จูมพอดี
นี่เลย นี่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 ได้เป็นอีกอ่ะ
โอ้
แต่ว่าหัวสิได้บ่ต้องจุกขึ้นมาเบิ่งสองเลยนี่
สองบ่
สองซ้อน
โอ้ยานดอกนี่ไปทางเขาแล้ว
อ๋อดอกนี้เนาะ
อืม
ไว้เป็นเสือจะดอกหนึ่ง
ใช้คืออยู่หกแต่
โอ้โหอีกไอ้ งามอยู่เด้
อืม หลังสั่นตัวนี้
อันนี้ จะเป็นยังเป็นแต่ไตอยู่
อยู่ใต้ท้องคนบ่
โมไตอยู่น้ำเตียวนี่ หมด
พึ่งตอง
ตองพึ่งขมิ้นน้อย จ้ะ โอ้ดอกนี้งามเลย
โอ้สวยสุดในซอยแล้วครับ
ว้าว มันเห็ดกอดเอง อะไรป่ะ อู้ อุ้ยขาเพิ่นก็บอกง่ายๆเลยไอ้
<laughs> แบบงามครับ
จ้ะ อ๋อสวยอยู่ไอ้พอไปวัดไปว่ามาได้อยู่เนี่ย <laughs> ดอกนี้ก็งาม โอ้ย
อู้ขาบนยาวที่น้อง
ป๊าด จ้ะ
น้ำย่อยใหม่ๆมาถือ
อืม หืม น้ำย่อยบ่
น้ำย่อยใหม่ๆมาถือเปียกสิเบิดล่ะ
สาม อุ้ยดอกนี่คือแดงดีแท้ไอ้
แบบสวยเลย
เรียบงาม
สวยในซอยเลยดิ
<laughs> จ้ะ
พูดนะ
อืม
โอ้
กลมบอกบอก
ผมบัก
นี่กลมเหมือนกัน
หลังพายุลูกนี้เนาะ
จ้ะ
คิดว่าเฮ็ดสิออก ไม่กี่วัน รอหลุนน้ำกันนี่คือเก่าครับผม
อีกจ้ะ
อืม มันเหลือดอกงามๆเลยครับผม
พี่ไอ้ สองได้ยัง
สองบ่
สองจ้ะ ฮะ
เอาเอาลุกขึ้นมาเลยขาเพิ่นแม่งกัด
ฮะ แมนแม่งกินขาเนี่ย พูดค้างกันอยู่ แต่ว่าเถาะดอกมันเอาได้อยู่จ้ะ จ้ะ อุ้ยสองคนตัวนี้
นั่น
เจ็บ ท้องขาวอยู่ จ้ะ
เพิ่งตองมันนี้เห็นแน่อยู่เนาะ
พึ่งตอง จ้ะ อืม อึบ
นั่นนะ
จ้ะ
นี
อืม่
กลม
ปึ๊บ น่ะบริตัด พี่ได้ พี่อยู่พี่ พี่พี่พี่ ไกลกันเติบตามมา กับไกลแห้งแล้ว
บ่ได้เมารถดอกเนาะ
แม่นจ้ะ
ไกลซ้ำนี่ไกลใช้ยางได้
<laughs>
โอ้ยหมด
อืม
หมดดำเลยนั่นน่ะ
กัดแม่นบ่
เว้ยดูนี่มันคักแต่เด็ด
เอาก็เคลียร์ออกมาบีดวะ เอาก็จัดควมอยู่เนาะ
อืมดีดๆจังหน่อยเลย อืม
เคาะขี้ฝุ่นบ่
มันยังน้องจะไปกัด เจ้าของเวลาใส่กระตา
นี่ อึบ เอออุ้ย
ยังอ่ะ
งงกัน
ว่าคือตัวแพงแก คนนี้ยังสังกาดเนี่ย ตบเจ้าของ
นี่ตัวนี้คือไอ้
โหดหลายแฮะ บ่กล้าอยู่ไกลด้วยเนี่ย แต่ของยังตบ
ระวังเด้อ
ผู้อยู่นำนี่อุกแหละ
ตัวมยงดอก
บ่
จ้า
เฮ้ยสวยสวยครับผม
วาย ว่ามันเฮ็ดกอแดงแท้ดอกนี่
สวยอย่างงาม
สวยอย่างงาม <laughs> สวยอย่างแรง
สวยอย่างแรงสวยอย่างงาม
สวยอย่าง
งามแล้วบ่พอสวยอีก
นี่อีกอีก
นี่ครับผม
ก็สวยอีหลีละอายว่ามันเฮ็ดกอแดงพี่
เนาะ พุ่นน่ะดอกนี้ก็อุ้ยเนี่ยครับ
ห้องห้องนี่ สุดยอด อึ๊บ ไม่ยังอันนี้อุ้ยคือเป็นตะยะ
ตัวอีหยังนั่น เอาออกเลยเด้อ
ขี้กระเดือนบ่
โอ้ยขี้กระเดียนนะที่มา
ไม่ยังสั่น
สัตว์ประหลาด
โอ้ เห็นบ่ให้พึ่งเขา จ้ะ
เป็นไดดอก
งามคือกันอ่ะ
สวยจะงามอีกกว่านี้
สวยจะงาม
งามเหมือนกันบ่
งามคือกัน
คือกันมองได้นี่ มองงามนี่บ่
อย่าได้แหงพายุเขาอยู่
หนาวด้วยเนาะ
ให้นอนออกเด้
ดอกนี้คือกันครับผมแบบสวย
สาวซ้ำน้อยตัวนี้ อันนี้รุ่นสาวสวยจ้า
รุ่นใหญ่แต่งาม
เป็นสาวสวย เอ้
นี่สุดยอดดีแล้วครับนี่
ย สาวสวยคือกันนี่ พี่น้องตอง
หนองตองบ่
จ้ะ น้องตอง ตองหรือว่าขมิ้น จ้ะ อีกจ้ะ ดีอยู่ฝนยังเศร้าให้เราได้เก็บเห็ดนี่เนาะ อีกจ้ะ จูมแต่โดนซิมหลังคาไปนิดหนึ่ง พี่อีก อ่ะ
เดี๋ยวนะ
จูมให้กัน
โอ้จุ่มตัวนี้งามกว่าเนาะ นี่ครับผม
หน่อยกลัว แต่เพิ่นก็อ้อๆกลัวแล้วอายเอ้ย
ธรรมดาเด้อก็หน่อยตัว
<laughs> แดงด่าง จุ่มอยู่ ทานด่างจ้ะ เห็ดแดงนะจ้า โดนซิมโดนซิมไปหน่อยนึง อืมจุ่มนี้ไม่โดน เป็นทางไหนเนี่ย อ่าเพิ่นกระเป๋าไว้กัน พี่ดอกพี่เหลือเต็มดอกอ่ะ ไปเก็บมาอาจจะสิเต็มตาตัว
เล่นไปเล่นมาก็เต็มตาเองบ่
นี่จ้ะ วันนี้บ่แม่นแดงหนาหลายก็แดงก่อบ่
แม่น
เนาะ เฮ้ย ดอกแดงๆขาขาวๆพี่อีกดอกนึงไอ้
เดี๋ยวนะ
พี่อยู่ไหนพี่ เก็บไปเลยเด้อ
เอามาเลยเอามาเลย เขาบ่ได้หกแห้ง ลกลก
จ้ะ จ้ะ เพื่อนซื่อๆไอ้ จ้ะ อึ๊บ อู้ครับ
อืม
อีกอีกไอ้ดอกนึง ตรงอันนั้น เอาเลยเด้อ
เอาเลย เอาเต็มตาแล้วครับผมบัดนี้
เต็มแล้ว
สิพาอวยกลับเด้อครับบัดนี้ หาลำทางเมื่อแบบเก่าแล้วครับผม จนกว่าจะหอดรถพุ่นละครับ เพราะว่าเพิ่นก็ขึ้นมาอีกคือเก่าแล้วครับผมเบิดมือครับมื้อนี้ ความขึ้นเดี๋ยวก็ลิ้นเดี๋ยวก็ หยุดอยู่หั่นล่ะครับผม
ไอ้พี่ นั่นดอกจูมกัน
อืม
ดอกจูมเพิ่น
ดังกดรถ
นี่จูมเพิ่น จ้ะ อีกจูมจ้า
อ่ะไปครับผมบัดนี้ ไปลงผลงานอยู่รถเด้อครับ เดี๋ยวนี้ก็มันบ่ายสามกว่าๆแล้วบ่ครับเด้อ
คำแล้ว
คำเดียวครับผม ไปลงผลงานอยู่รถแล้วครับผม ว่าได้เฮ็ดหยังแหน่ครับผมมื้อนี้ เก็บเห็ดท่ามกลางพายุเข้า สุดยอดครับมื้อนี้ มาเบิ่งผลงานครับผม มื้อนี้รู้สึกว่าสิค่ำกว่าคุมื้อเด้อครับมื้อนี้หาเห็ด
เอาเข้ามาคำเลยอ่ะ
มาสวยเนาะ
เข้ามาเกือบเที่ยงมาหาโมง
แม่นครับผมมาเกือบห้าโมงเช้าครับผม
ออกมา ห้าโมงเช้ามาหอดป่าหาโมงเช้าพอดีอ่ะ
ก็มาเก็บเห็ดบ่กี่ชั่วโมงก็บ่ายสามบ่ายสี่แล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
นี่จ้ะ
อ่าครับเบิ่งผลงานครับผม
สี่โมงแล้วเลย จ้าผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดคือเก่าจ้ะเป็นเห็ดกอแดงเนาะ
แม่นครับผม
หลักๆก็เป็นกอแดงกับแดงหนาเด้อจ้ะหลาย เห็ดเผิงนั่นบ่หลายเนาะมีอยู่แต่บ่หลายจ้ะเห็ดเผิงเป็นเห็ดเผิงตองเห็ดเผิงขาลาย
แม่นครับผม
เห็ดเผิงขาวบ่หลายจ้ะแต่ว่ามีอยู่ข้างล่างพุ่นละจ้ะเห็ดเผิง ข้างบนก็จะเป็นแดงหนาดอกดอกตูมดอกบานจ้ะกอแดงก็ หลายแต่ตูมอยู่จ้ะบานบ่ค่อยมีปานใดเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะตานี่มีบ่มีหยังเลยจ้ะตานี่เสือกันฝนกับ เมื่อกี้เก็บบักเหมากับ ใบย่านางจ้ะก็เสือกันฝนอยู่ข้างล่างเนาะบ่มีเห็ด
บ่ได้เก็บให้เบิ่งเด้อครับบักเหมาเด้อครับผม
เห็ดไม่มี <laughs> อันนี้มีแต่อันนี้นะคะแต่กระตาหนึ่งจ้ะเต็มเต็มอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะตามหาเห็ด เพิงแดงข้ามกะบ่พอจ้ะพี่น้องเห็นเพิ่นเก็บเมื่ออยู่จ้ะแต่ว่าบ่หลายหน่อยเนาะออกบ่หลายเพราะว่าพายุเข้ามาพอดีจ้ะ
แม่นครับผม
ผลงานมื้อนี้นะจ๊ะเป็นคลิปของวันที่ วันที่เจ็ดเนาะค่ะ เจ็ด พยหกแปดจ้ะแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กอะ ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปนึงนะจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำในเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆค่ะมาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าเอาไว้พอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ